สวัสดีครับนะสวัสดี FC Tong Biotec ครับนะมื้อนี้อยู่คอกของเสี่ยโบ้นะครับนะเสี่ยโบ้สายขาวนะมื้อนี้นะครับนะเสี่ยโบ้ได้งัวไหมครับพี่น้องครับนะเป็นงัวที่ผมบอกเลยครับเป็นงัวที่โค้งสร้างดีนะครับสายเลือดก็ดีพร้อมนะเป็นได้มาใหม่นะครับมื้อนี้เสี่ยโบ้ก็ให้ผมมาตรวจท้องให้น้ำนะครับนะเดี๋ยวผมมาเบิ้งตัวนี้ครับมาพ้อตัวนี้นะฮะโค้งสร้างดีมากๆเลยเป็นงัวสาวนะครับเดี๋ยวไปเบิ้งกันครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องครับนะฮะตัวนี้นะครับนะฮะ เบิ้งครับผมอยากเบิ้งการโตครับนะฮะ ตัวนี้นะครับเป็นงัวที่การโตดีมากๆเลยนะเลี่ยมโตดีเบิ้งท้ายนะครับนะฮะขานี้เป็นงัวสาวนะครับนะฮะบานบรามันเลยครับนะตัวนี้นะครับเบิ้งกระบาลเป็นงัวกระบาลดีครับนะเป็นงัวที่กระบาลสวยมากๆเลยนะฮะเบิ้งครับนะฮะเบิ้งกระบาลเขานะครับนะฮะจุดเด่นเลยนะครับนะตัวนี้นะครับนะเป็นงัวที่กระบาลบนดี ทางเขาสวยนะครับนะฮะกระบาลนี่ปานบาทพระพี่น้องครับนะฮะเบิ้งครับนะฮะทรงหูดีนะครับนะฮะ ทรงหูดีนะครับเลี่ยมโตสุดยอดนะครับนะฮะ เลี่ยมโตถือว่าดีมากๆเลยนะฮะตะนอก ตั้งหลังตรงนะครับนะฮะแข้งขาดีนะฮะ แข้งขาดีเนื้อหนังปานบำมันครับนะเป็นงัวสาวนะครับนะฮะ นะงัวสาวนะครับนะฮะก็กำลังสีผสมนะครับนะฮะเบิ้งครับนะฮะเสี่ยโบเพิ่นวางฮอร์โมนไว้นะครับนะเพิ่นก็สิผสมไว้นี่แหละนะฮะกับบ่รู้ว่าสิใส่พอใดนะครับนะฮะเห็นเพิ่นโพสต์อยู่นะครับนะวางมือสองมือว่าสิใส่ดวงตะวันสันวา นะครับนะฮะก็เบิ้งครับนะฮะการโตดีครับตัวนี้นะครับนะซื้อน้องคะแนนนะครับเป็นลูกของเฒ่าแก่น้อยนะครับนะเป็นลูกของเฒ่าแก่น้อยนะครับนะแล้วก็ แม่นี่นะครับนะเป็น ลูกเจ้าลักนะครับนะฮะเป็นลูกเจ้าลักนะครับ นะฮะสายเลือดดีนะครับนะสายเลือดดี นะครับนะแม่ซื้อเมนะครับนะฮะเป็นเจ้าลักนะย้ายนี่ถ้าจำไม่ผิดนะครับนะฮะ น่าสิเป็น นะครับแดงเอเชียบอยอุบลไปประมาณนี้แหละครับนะฮะแล้วก็ข้อมูลชัดเจนนะครับนะฮะก็ โทรถามนะเสี่ยโบสายขาวนะถ้าเกิดว่านะฮะนึกถึงวัวงามนะฮะสีขาวนะครับผู้ใดนะครับนะมักงัวขาวนะฮะสามารถที่สิติดต่อเสี่ยโบได้เลยหรือติดตามนะครับนะฮะ Facebook นะของเสี่ยโบนะครับนะฮะ ก็ตัวนี้นะครับนะครับเบิ้งกระบาลครับพี่น้องครับนะกระบาลดี นะเป็นงัวกระบาลดีมากๆเลยนะครับขนาดเป็นงัวสาวนะครับนะเบื้องหลังนะครับนะเบื้องหลังเขา นะหลังนี่เป็นกระดานเลยนะครับนะหลังเป็นกระดานเลยทรงหูดีนะครับนะเป็นงัวที่ทรงหูดี นะกระบาลดีแล้วเบื้องแข้งขาครับนะฮะนี่เพิ่นฝังซีด้าไว้ครับนะเพิ่นสีผสมนะฮะเบื้องครับ เบื้องพี่น้องครับนะฮะ โอ้นะเป็นลันๆเลยครับพี่น้องครับนะเบื้องช่วงโต ตัวนี้นะครับนะเสี่ยโบ้นะเปิดราคาไว้อยู่นะครับนะเปิดไว้ราคาไว้อยู่190,000 บาทนะครับนะฮะ190,000 บาทเป็นงัวสาวนะครับนะก็ พร้อมผสมนะครับนะเสี่ยโบ้เพิ่นก็วางฮอร์โมนไว้แล้วล่ะนะครับนะก็รอผสมนะฮะเห็นเพิ่นโพสต์ว่าสิผสมดวงตะวันสันว่านะครับนะหรือเพิ่นสิผมผสมพอใดก็บ่ฮู้จักนะครับนะต่อไปนะเพราะว่าท่านได้ฮอดมือนะครับ นะฮะเบิ่งครับพี่น้องครับนะฮะ เบิ่งกระบาลนะครับนะฮะเปิดราคาพี่น้องครับ นี่มาเบิ่งงัวงามนะครับนะคอกเสี่ยโบสายขาวครับนะฮะผู้ใดนะครับมางัวขาวนะติดตามนะฮะของเสี่ยโบเลย นะครับของเสี่ยโบเลยป๊อดพี่น้องครับนะ เบิ้งครับเบิ้งกระบาลครับนะเบิ้งการโตเบิ้งกระบาล นี่ลงมาเร็วๆวันพี่น้องนะฮะเบิ้งการตนการโต นะสุดยอดครับตัวนี้ครับนะฮะ น้องคะแนนนะครับนะเป็นเฒ่าแก่น้อยนะครับนะฮะบวกกับแม่นี่นะครับนะเป็นลูกสาวเจ้าลักนะฮะย้ายนี่เป็นแดงเอเชียนะครับแล้วก็บอยอุบล นะครับนะบวกกับบอยอุบลนะครับนะสุดยอดสายเลือดนะครับนะฮะ กับบานบนนี่สุดยอดนะครับพี่น้องครับนะเบิ้งการต้นการโตนะฮะสุดยอดมากๆนะครับนะเดี๋ยวเบอร์โทรของเสี่ยโบ้นะเดี๋ยวผม ก็สิโพสต์ไว้นะครับนะฮะอยู่ในนั้นนะครับนะ เดี๋ยวก็สินะหรือว่าสิปักหมุดไว้นะครับในคอมเมนต์ให้นะครับนะผู้ใดสนใจโทรหาเสี่ยโบ้นะครับนะฮะ น้องคะแนนนะครับนะฮะ190,000 บาทนะครับนะราคานี่ต่อรองได้นะครับนะราคาห้องนะครับ บอเถอะพี่น้องครับหัวเสาเหลี่ยมโตดีขนาดนะครับนะฮะ นี่เพิ่นมีอีกตัวหนึ่งนะครับนะเพิ่นได้มาตัวนี้ซื้อ สอนรามนะครับนะเป็นลูกขุนรามนะครับนะนี่นะครับนะเป็นลูกซ้ายของขุนราม อายุ15 เดือนนะครับนะฮะตัวนี้15 เดือน ถ้าเกิดว่าผู้ใดอยากได้เอาไปไว้คุ้มฝูงนะครับนะตัวนี้นะเปิดไว้นะครับนะฮะ
มึงอย่ามาแตะ
59,000นะครับนะฮะ59,000นะสำหรับลูกขุนรามนะตัวนี้คือซื้อสอนรามนะครับนะฮะ
มึงอดนะ
นะซื้อสอนรามนะครับนะฮะเป็น ลูกขุนรามแม่นี่ ผมบ่แน่ใจนะครับนะเสี่ยโบเพิ่นส่งนั่นมาให้อยู่นะฮะข้อมูลทาง inbox มาแล้วนะฮะผมก็ลืมละนะครับ ได้เป็นลูกขุนรามนะครับนะฮะลูกขุนรามอายุ15 เดือนนะครับนะฮะโบทนะฮะโบทชัดเจนนะครับใบกระโบทนะครับ นะไข่กระดำนะพี่น้องครับนะฮะ ถ้าเกิดว่าผู้ใดนะครับนะอยากเอาไว้ไปคุ้มฝูงนะครับลูกมานะครับนะหันหน้าทางนั้นนะเนาะนะฮะ นะครับนะโบทชัดเจนนะครับ59,000ครับพี่น้องครับนะตัวนี้นะครับนะสำหรับนุ่มน้อยตัวนี้นะครับถ้าเกิดใครอยากเอาไปคุ้มฝูงนะครับนะ59,000นะครับนะฮะ โบทดีนะครับนะพอดีผมอยู่มุมนี้นะครับ ถูกป่ะหันหน้ามาเร็ว นาสิก้อยดีนาสิก้อยดีเกี้ยวดีนะเดี๋ยว ผมมุดก่อนนะครับนะ เดี๋ยวผมสิพามุดไป เบิ้งกันนะลูกมาหันหน้าเบิ้งกันนะ เนี่ยพี่น้องครับนะฮะ 59,000นะครับนะสำหรับตัวนี้นะครับนะฮะลูกไซ กุลามอายุ15 เดือนนะครับ 59,000นะครับราคานี่นะครับนะทรงหูดีนะครับนะ ทรงหูดีเลยนะครับ 59,000 บาทนะครับ ตัวนี้190,000ครับนะฮะงัวสาวความผสมเลี่ยมโตสุดยอดนะฮะกับบานบนไม่ต้องพูดถึงตัวเนี้ยนะครับ กับบานบนไม่ต้องพูดถึง เนื้อหนังปานบามันครับพี่น้องครับนะ เนื้อหนังนี่ปานบามันเลย หลังตรงนะเบิ้งแค่หลังนะพี่น้องครับนะ เบิ้งแค่หลังผลนะฮะ เอาสาดไปปูนอนได้ตัวเนี้ยนะครับนะขนาดเป็นงัวสาว นะครับนะหนอกสวยนะครับนะหนอกสวย นะหนอกบ่ใหญ่นะครับนะ ตั้งตรงนะ โอ้นะ สุดยอดครับพี่น้องครับนะ ผลนะเบิ้งเดียมโตผล นะ109,000 บาทนะครับตัวนี้นะครับนะฮะสนใจติดต่อนะครับเสี่ยโบสายขาวนะครับนะเสี่ยโบสายขาว เอาบะเนี่ยมาตัวท้องว่าบะเนี่ยคุณหมอ นะครับพอดี นะ ตัวนี้นะครับนะถ้าจำไม่ผิดนะครับนะฮะนายซื้อวงแหวน นะครับนะซื้อวงแหวนเป็นลูกของ ตัวได้นอบันนี้เนาะลืมเนาะนะพิมพ์มาไว้อยู่บางหนึ่ง นะครับนะฮะ ผู้ใบดีนะครับนะ ตัวนี้ซื้อวงแหวนนะครับนะฮะเป็นลูกของแดงกาฬสินธุ์นะครับ ตัวนี้นะครับนะฮะจำไม่ผิดนะครับ นะครับ เป็นลูกของแดงกาฬสินธุ์ นะฮะมื้อนี้นะครับ นี่มื้อนี้ไม่ใช่อะไร
1 เมษา
มื้อนี้นะครับวันที่1 เมษายนนะครับนะฮะ1 เมษายนนะครับนะน้องวงแหวนอยู่คอกเสี่ยโบสายขาวตัวท้องเบิ้งครับนะสีทองมาท้องนะฮะโบดีโบชัดเจน นะครับนะ โค้งสร้างดีนะครับ เอามื้อนี้มากับหมอนิกนะฮะสายล้วงนะครับ
มาล้วงกัน
เอาพี่ครับจับนิดนึง นะครับเดี๋ยวสิลุ้นกันครับว่าท้องบ่ท้องนะครับนะท้องบ่ท้อง นะฮะมื้อนี้นะครับ นะตัวนี้นะครับนะฮะถ้านะเสี่ยโบว่านะครับนะฮะกับตัวนี้น่าสิได้โกอินเตอร์ นะฮะโกอินเตอร์เพราะว่า นะครับมีน่าสิมีการดิวกันเรียบร้อยแล้วนะครับนะแต่ว่าให้ confirm นะครับนะให้ confirm ว่าท้องบ่ท้องนะครับนะฮะ คันท้องเพิ่นก็สิซื้อไปนะครับนะน่าสิโกอินเตอร์ตัวนี้นะครับนะฮะ มันนี้วันที่1กัน1 เมษายนนะครับเมษายน 2564นะครับนะฮะหมอนิกนะฮะ ให้รวมมือครับก็ หมอนิกนะครับ confirm ท้องไม่ท้องเดี๋ยวรู้กันนะครับนะฮะเสี่ยโบ้นะครับ อ๋อตัวแม่นั่นไหมคือหลังสุดยอดเลย หมอกำลังล้วงขี้อยู่เอา คือเมื่อเทคนิค
มือถือ โอ้ย
นะขี่ไหลพี่น้องครับนะ บางหนาผมนะครับ <coughs> นั้นแสงเข่าครับบ่ค่อยชัดปานไหน เอาพี่น้องครับนะชัดเจนนะครับนะท้องนะครับนะท้องนะครับ นั้นแสงนะนี่กระดูกนะครับนะ อันนี้มันนี่กระดูกฮะเบิ้งครับปากครับพี่น้องครับนี่ปากนะครับนะดิ้นอยู่อันตาล สายลกนะครับ วางให้ดีคุณหมอ วางให้ดีมันไงเหรอครับนะนี่ หัวกะโหลกนะครับดูนี่นาสินะบ่ต่ำกว่า3 เดือนละนะฮะ3 เดือนกว่าละมั้งขนาดนี้ นั่นเม็ดกระดุมนะครับในมีสายลก หัวกะโหลกนะมันใหญ่เลยพี่น้องครับนะ มันใหญ่ละนะนี่หัวกะโหลกนี่ตามันนี่สายลกมัน ถุงน้ำคำนะดำๆนะครับนะถุงน้ำคำพวกนี้นะครับ เป็นหัวกะโหลกแล้วใหญ่แล้วครับพี่น้องครับนะฮะบ่ต่ำกว่า3 เดือน นะครับนี่หัวกะโหลกกระดูกนะครับ สายโลกมันนี่กะโหลกนะ ชัดเจนเลย นี่เม็ดกระดุม นี่กะโหลกนะกะโหลกมันนะของลูกนะครับนี่ปากนะ
อ๋อ
ง่ายเลยพี่น้องครับนะ3 เดือนกว่าแล้ว นะ ใน3 เดือน4 เดือน3 เดือนกว่าแล้วก็ขาด นะง่ายละนะ ดิ้นอยู่ครับดึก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 นะครับ อะไรคุณหมอ ไงเหรอ
ใช่
การซื้อขายนะครับนะต้องตรวจทองเลยนะครับนะฮะเพื่อที่สบายใจทั้งคนซื้อคนขายพี่น้องครับนะฮะ ถุงน้ำคำนะถุงน้ำคำมัน ถุงน้ำคำชัดเจนนะครับงดง่ายแหละครับนะมันง่ายละนะครับ โอเคพี่น้องครับนะทองแน่นอนนะทองไม่มอนิก
ท้องครับ
กี่เปอร์เซ็นต์
100% ครับ
100% โอเคครับ มอนิก confirm นะวงแหวนนะครับนะฮะตัวนี้นะครับนะฮะ ลูกสาวแดงกาฬสินธุ์ นะฮะโค้งสร้างดีนะครับมื้อนี้วันที่1 เมษายน 2560 4นะครับนะตัวนี้นะครับนะทองละนะฮะคร่าวๆนะครับนะประมาณนะฮะมันประมาณ3 เดือนนะ คร่าวๆนะฮะ3 เดือน3 เดือนกว่าหรือประมาณนี้แหละครับนะฮะ ต้องไปเบิ้งมือผสมนะฮะต้องให้หมอเสี่ยโบมายืนยันนะครับว่าผสมมือใดนะครับนะน่าจะได้ไปต่างประเทศนะครับนะฮะน่าจะไปโกอินเตอร์ นะเบิ้งกับบานบนตัวนี้นะครับนะฮะบักงวดตัวนี้พี่น้องครับนะสวยงามอีหลีครับนะสำหรับน้องคะแนน นะสำหรับน้องคะแนนนะครับนะสวยงามมากๆนะครับนะตัวนี้นะครับ นะเลี่ยมโตดีนะ190,000 บาทนะครับ190,000 บาทนะครับ ตัวนี้นะครับ สวยงามเดี๋ยวหามุมดีๆก่อนนะผู้ใดสนใจนะฮะติดต่อเสี่ยโบนะฮะสำหรับน้องคะแนนนะครับ ลูกเถาแก่น้อยนะครับเลี่ยมโตดีกับบานบนสุดยอดนะครับ นะฮะ โอเคพี่น้องครับนะพบกันใน คลิปต่อไปนะครับนะสำหรับมื้อนี้นะครับนะฮะ นะก็ นะพบพอ FC สนิทก่อนนะครับนะก็ขอบคุณทุกคนนะฮะที่กดไลค์กดติดตามมาก็ให้กำลังใจกันตลอดนะครับนะฮะมีงัวงามอยู่ใส่ผมครับ นะเสียลิ้นนะก็สีพาพี่น้องไป เบิ้งเรื่อยๆนะครับนะฮะช่วงนี้เสียลิ้นเพิ่นนะเพิ่ง เลือกตั้งแล้วนะครับนะฮะนะเทศบาลนะครับนะฮะ ก็ นะฮะจากนี้ไปนะครับนะก็สีนะฮะเพิ่นก็สีพาไปทัวร์กันแหละครับในช่วงนี้ผมชายเดียวไปก่อนนะครับ โอเคพี่น้องครับพบกันสักนี้นะครับสวัสดีครับ